สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเช้านี้สองคนแม่ลูกเราก็พากันเข้าครัวเช่นเดิมค่ะท่านผู้ชมขาวันนี้คุณแม่จะพาเข้าครัวมาทำเมนูง่ายๆแต่ว่าอร่อยล้ำไม่ต้องบอกใครเลยค่ะ เมนูนี้ก็คือนะคะ ปลากระพงขาวทะเลทอดน้ำปลาสูตรเด็ดค่ะสูตรอร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆไม่ต้องบอกใครเลยนะคะท่านผู้ชมจ๋าอร่อยแน่นอนในสูตรนี้รับรองได้เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะท่านผู้ชมขา ก็จะมีปลานะคะแล่เอาแต่เนื้อนะคะท่านผู้ชมขาแล้วก็โรยด้วยแป้งทอดกรอบนะคะโรยด้วยแป้งทอดกรอบคลุกๆอันนี้คุณแม่ยังไม่ได้คลุกนะคะโรยไว้แต่ยังไม่ได้คลุกนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดน้ำมันให้ร้อนๆนะคะแล้วก็หรี่ไฟลงมาเป็นไฟกลางนะคะท่านผู้ชมคะจากนั้นเราก็มีทำซอสน้ำปลาไว้ค่ะในซอสน้ำปลานี้ก็จะมีน้ำปลากับน้ำตาลนะคะท่านผู้ชมจ๋ารสชาติหวานๆเค็มๆค่ะท่านผู้ชมทำไม่ยากเลยง่ายนิดเดียวนะคะใครอยากใส่ผงนัวก็ใส่ไปนะคะแต่คุณแม่ไม่ได้ใส่นะคะท่านผู้ชมเพราะลูกสาวกินไม่ได้ค่ะอาจจะแพ้ผงชูรสนะคะท่านผู้ชมก็ใส่แต่น้ำน้ำตาลน้ำตาลก็เป็นน้ำตาล น้ำตาลมะพร้าวค่ะเพราะว่าเขาจะหวานอร่อยหอมนะคะสองอย่างแค่นั้นก็จะอร่อยไม่ต้องบอกใครเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วจากนั้นก็จะมีแป้งค่ะแป้งทอดกรอบอันนี้คุณแม่ก็จะไว้สำหรับเทใส่ในปลานะคะปลาเราก็จะต้องแร่นะคะแร่แร่ออกเป็นชิ้นแบบนี้นะคะออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะชิ้นแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะก็ประมาณ สักหนึ่งนิ้วนะคะความกว้างนะคะยาวก็ประมาณสองนิ้วค่ะท่านผู้ชมจ๋าขึ้นอยู่กับตัวปลาว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะคะปลาของคุณแม่ตัวไม่ใหญ่มากนะคะเพื่อนบ้านเขาให้มานะคะเพื่อนข้างบ้านเขาไปทะเลมาเขาไปบ้านญาติเขามาจากนั้นเขามีเยอะเขาก็เลยแบ่งปันมาให้คุณแม่นะคะคุณแม่เลยจัดการทำเมนูนี้นะง่ายแต่อร่อยค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเลยค่ะท่านผู้ชมจ๋าไปทอดกันเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาตั้งกระทะนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันร้อนแล้วก็พอร้อนเราก็ ใส่ชิ้นปลาลงไปเลยค่ะท่านผู้ชม อันนี้เราคลุกแป้งไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมจ๋า ใส่เนื้อปลาลงไปประมาณนึงก่อนนะคะท่านผู้ชม พอเหลืองแล้วเราก็กลับด้านค่ะ จะเหลืองกรอบน่าทานนะคะท่านผู้ชม ประมาณนี้ค่ะ ทอดจนหมดค่ะท่านผู้ชมจ๋า ก็ทอดจนหมดจนหมดชิ้นปลาค่ะ ให้เหลืองครบกันทุก ทุกชิ้นเลยค่ะ ก็จากนั้นพอทอดเสร็จแล้วก็ให้เสร็จแล้วก็ให้เหลืองประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จากเนี้ยก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำซอสน้ำปลาขั้นตอนต่อไป แต่ตอนนี้ณเวลานี้ก็คือทอดเนื้อปลานะคะ เหลืองอร่อยอร่ามแน่นอนนะคะ น่ากินไหมคะท่านผู้ชมคะ เหลืองกรอบกรอบนอกนุ่มในค่ะท่านผู้ชมจ๋า เราจะทอดแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนของการทำซอสกันค่ะ เอาไปราดปลากระพงนะคะ ทอดน้ำปลาของเรา กรอบนอกนุ่มใน เนื้อนุ่มอร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆ ไม่ต้องบอกใครเลยค่ะ กรอบเลยค่ะ อร่อยแน่นอนเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนของการทำซอสน้ำปลากันค่ะ จากนั้นเราก็มาทำขั้นตอนของการทำซอสน้ำปลาค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะท่านผู้ชม เคี่ยวเข้าไฟอ่อนๆ ให้ได้เป็นแบบ เป็นเนื้อเหมือนน้ำเชื่อมหน่อยๆอะค่ะ ไม่ต้องข้นมาก แล้วเราก็เอาไปราดใน ตัวปลา ที่เราทอดไว้นะคะ เราดูนะคะว่าใช้ได้อย่าง โดยวิธียกตะหลิวขึ้นมาแล้วก็ให้เขาหยดลงไปว่า หยดหนืดนิดๆแต่ค่ะ ไม่ต้องมาก ไม่ต้องมากนะคะ หยุด ไม่ต้องให้เหนียวมาก ประมาณนี้ค่ะ เกือบใช้ได้แล้วค่ะ ท่านผู้ชม เป็นมันน้ำเชื่อมแบบนี้ค่ะ ก็โอเคค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนอีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ จากนั้นเราก็ตัก น้ำซอสมาราดในตัวปลาเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ ราดแบบนี้เลยค่ะ ให้ฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ นี่เลยค่ะ โอเคเลยค่ะ ก็เป็นอันว่า ราดซอสน้ำปลาทุกชิ้นแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ จากนั้นก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าหากว่าใครชอบในคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ กด Follow ให้คุณแม่ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
더는 참을 수 없을 것 같아. 매번 거짓말로 흔들어 난 나를. 모든 게 다 상처로 남아. 이미 어긋나버린 너와 나. 하루하루 쌓여가고 있는 식어버린 내 맘. 이젠 내겐 이 자리는 없어. 돌이킬 수도 없어. 지쳐가나 봐 내가. Bye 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 leave me by. There's no reason why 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by. But you still in my my mind in my mind. 흘렸었던 눈물이 이젠 아까워 견딜 수가 없는 걸. 이제 너는 내 안에 없어. 후회와 또 미련도 더는 없어. 사람들은 내게 말을 해 널 잊어버리라고. 넌 절대 좋은 남자가 아니래. 나만 모르고 있던 네 모습 바보 같았던 나. Bye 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 leave me by. There's Reason why, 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 reason why 놓아줄게 널 이제는 leave me by But you still in my, my, mind, in my mind.